ถ้าเรามีโอกาสได้สร้างทรัพยากรมนุษย์ที่อยู่ในพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะเป็นในเขตอำเภอใดตำบลใดก็ตามทีในจังหวัดนครสวรรค์ ให้โอกาสท่านเหล่านั้นเนี่ย ได้มีความรู้ด้านนิติศาสตร์ด้านกฎหมาย ก็จะเป็นพลังช่วยวัดของเราได้ด้วย ครับเป็นพลังบวรที่ช่วยขับเคลื่อนด้วย เขาจะมีจิตสำนึกว่าเขาได้รับทุนการศึกษาจากคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ นั่นคือสิ่งที่ผมต้องการปรารถนามากนะครับ ในเวลานี้ยังมีนิสิตไปเรียนสมัครเรียนน้อยมาก อยากจะขอความเมตตาหลวงพ่ออำเภอรองอำเภอทุกอำเภอนะครับ ช่วยครับให้ความสำคัญครับ ช่วยดำเนินการ ให้โอกาสกับลูกไทยหลานไทยที่ ไม่มีที่เรียน นะครับ มาเรียนนิติศาสตร์ของเรานี้นะครับทางพวกเราก็จะให้ทุนการศึกษาตลอดหลักสูตร 4 ปี แล้วก็จะพยายามผลักดันให้ไปเรียนครับเนติในสภา จะให้ไปเรียนไปสอบตัวทนาย อย่างน้อยไปสอบเป็นนิติกรได้ ขอฝากเราท่านทั้งหลายไว้ด้วยนะครับ เป็นเรื่องสำคัญ เพราะจะเป็นพลังบวรที่มีความมั่นคงยั่งยืนต่อไปในวันข้างหน้า ถ้าเราท่านทั้งหลายทำสำเร็จได้ในโครงการดังกล่าวนี้นะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ ต่อไป
หลวงพ่อขออนุญาตเข้าสู่เรื่องพิจารณาก่อนได้ไหมครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะเดินทางไป
ได้
ครับพ่อครับ ขออนุญาตเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 5 เรื่องเสนอเพื่อพิจารณานะครับ 5.1 เรื่องขอความอนุเคราะห์ตึกสงฆ์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ สาระสำคัญเรื่องดูแลให้การอุปถัมภ์พระสงฆ์อาพาธ และยังขาดในเรื่องนี้ในทางหอผู้ป่วยสงฆ์อาพาธตึกสงฆ์โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ขอความอนุเคราะห์ค่าปูเตียงสำหรับพระภิกษุค่าขวางเตียงสิ้น 136,850 บาท โดยของงบประมาณจากบัญชีกองทุนวัดช่วยวัดเพื่อให้การสนับสนุนต่อไปรายละเอียดตามปรากฏเอกสารหน้า 89 ถึง 90 สืบ
ครับ